It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe.
ที่นี่คือ Tops นะครับบนยอด
I don't wanna miss you on a holiday,
เขาของเมืองเซบู สามารถ ขึ้นมาแล้วก็
but I can't stop staring at your face.
ดูวิวข้างล่างได้นะ ครับ
I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe with you.
โดยที่ การเดินทาง ก็ ใช้เวลา ประมาณสามสิบ นาที การเดินทางมาที่นี่ถ้าง่ายที่สุดก็นั่งรถบัส
Shine with you, with you.
ที่ เอ ที Park นะครับ มองหา bus terminal แล้วก็
Shine with you, with you.
มองหารถคันเขียวๆ น้อยๆเนี่ยครับ
Under the mistletoe.
ลองถามคนแถวนั้นดูว่าคันไหนไป Tops นะครับ แต่ว่าข้างรถก็เขียนไว้อยู่ว่าไป Tops ก็ออกทุกๆ สามสิบ นาที แล้วก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที เที่ยวสุดท้ายที่ลงมาก็คือเที่ยวตั้งตีสองเลยนะครับ เรา แพ็คเอาอาหารเข้าไปกินได้ครับ เครื่องดื่มพวกนี้ครับ ไปนั่งชิล รับลมเย็นๆ แล้วก็ดูวิวที่ Tops ได้ สองร้อย เปโซที่จ่ายไปก็คือค่ารถ ขึ้นลงนะครับ แล้วก็ค่าเข้านะครับ หนึ่งร้อย เปโซ อันนี้รวมหมดแล้วนะครับ สองร้อย คือรวมทั้งลงไปด้วย แต่อย่าลืมเก็บตั๋วไว้นะครับ อย่าทิ้งนะฮะ เขาตรวจตอนที่เราลงด้วย